มูกนี่แบบว่าดูแบบว่าธรรมชาติมาก
ครับ
แล้วเขาบอกว่าจมูกที่ดีอ่ะมันจะต้องมีเนื้อนะคะที่ถึงไม่ทำจมูกแฟชั่นนะคะ
อืม ใช่พี่ดี้เนี่ยเป็นเนื้อเนื้อมีชีวิตนะ
นุ่มมากค่ะ นุ่มนุ่มมากอ่ะแบบ
เป็นสิ่งมีชีวิตนะไม่ใช่เนื้อตาย
นี่คือเจ็ดเดือนแล้วก็นุ่มมาก คือตั้งแต่ทำวันแรกดี้ไม่มีรอยช้ำรอยบวมเลย ใช้ชีวิตได้ตามปกติ ด้วยสองอาทิตย์ดี้ก็กลับไปถ่ายละครได้ตามเดิม
อืมครับ
ได้ตามเดิมเลยนะคะ อาจารย์ก็จะแนะนำบอกว่าจมูกดี้โดยทั่วไปอ่ะโอเคอยู่แล้ว แต่ว่าอาจารย์จะทำทรงให้แบบไม่ใช่แฟชั่น แต่ว่าจะเป็นทรงที่ lucky nose ทำแล้วอยู่จะโชคดี
ตัวพี่ดี้ก็จะพิสูจน์ว่างานเข้าไหม
อืม อันนี้ไม่รู้แหละ แต่รู้แต่ว่าสวยมากนะคะ งานเข้าคืองานที่มีตลอดอยู่แล้วนะคะแต่ค่ะ
อ่ามีตลอดแต่ว่าพอเราดูหน้าดีขึ้นจมูกอะไรดีขึ้นมันก็หน้ามันเปลี่ยนอะ
อืม ใช่ใช่คือ
งานมันก็
คือเขาเรียกว่าไม่ใช่หน้า เปลี่ยนค่ะเพราะว่าที่ทำทำอะไรที่มันไม่ประหลาดไม่ได้เป็นแฟชั่นเป็นคนเดิมแต่ทุกคนจะทักว่าสวยดูมีออร่านะคะ
smooth smooth คนคนเดิมคนเดิม อืม อืม